สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแม็กอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นปวช สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับของหน่วยงานหรือว่าของนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำนามบัตรนะครับนามบัตรนะครับก็เป็นเหมือนกระดาษแผ่นเล็กๆนะครับ ที่บ่งบอกคุณสมบัตินะครับ หรือว่ารายละเอียดส่วนตัวของผู้ ใช้นั่นเองนะครับ องค์ประกอบของนามบัตรก็จะมีทั้งหมด 5 องค์ประกอบ อันดับแรกก็คือ ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลนี้นะครับ จะบ่งบอกตัวตนหรือว่าหน่วยงานองค์กรของนักเรียน ที่2นะครับตำแหน่งนะครับตำแหน่งจะบอกถึงนะครับรายละเอียดคนคนนั้นนะครับทำงานอยู่นะครับ 3 ก็คือชื่อบริษัทหรือว่าช่องทางการติดต่อ ชื่อบริษัทอะไร หน่วยงานอะไรทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันที่4นะครับโลโก้ของบริษัทนะครับ อย่างที่เราเคยทำกันแล้วนะครับ จะบ่งบอกถึงว่า หน่วยงานนั้นนะครับ มีบริบทในการทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายขนาดของนามบัตร ขนาดของนามบัตรนะครับ โดยมาตรฐานสากลแล้วจะอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรคูณ 55 มิลลิเมตรสำหรับวันนี้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในการทำนามบัตรครูขออนุญาตนะครับ ประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันในมือถือ เพื่อนะครับให้นักเรียนสะดวกนะครับต่อการเรียนออนไลน์จากนะครับการเรียนในรายวิชานี้นะบางคนก็ไม่สะดวกที่จะใช้คอมนะครับครูก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ จัดการเรียนการสอนนะครับ โดยการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันในมือถือนะครับ เพื่อให้นักเรียนง่ายต่อการทำ
สำหรับขั้นตอนแรกของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับการทำนามบัตร ให้นักเรียนเข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่านามบัตร หลังจากนั้นให้นักเรียนหานะครับแอปพลิเคชันชื่อว่านามบัตรเสมือนนะครับ แล้วก็ให้ทำการติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนให้เรียบร้อย หลังจากการติดตั้งแอปพลิเคชันลงในมือถือเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ จะมี ทั้งหมดนะครับ 4 เมนูหลักก็คือเมนูแรกก็คือเมนูทำเมนูที่ 2 ก็คือการ์ดของฉัน เมนูที่ 3 ก็คือเทมเพลตแล้วก็เมนูที่ 4 ก็คือการ์ดทันทีมาดูที่เมนูแรกนะครับ เมนู ทำจะประกอบด้วย 2 ส่วนใหญ่ ๆ ก็คือส่วนพื้นที่การทำงาน แล้วก็เครื่องมือการทำงาน เครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือพื้นหลังนะครับ จะประกอบด้วย 5 เมนูนะครับ เมนูแรกก็คือพื้นหลังแบบรูปภาพก็คือเป็นรูปภาพที่แอปพลิเคชันกำหนดมาให้นะครับ มีหลากหลายสีนะครับ นักเรียนสามารถเลือกให้ตรงกับ นามบัตรของตัวเอง เมื่อนักเรียนเลือกพื้นหลังของนามบัตรได้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถเลื่อน scroll bar ไปด้านฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาได้นะครับ เพื่อเลือกกำหนดสีที่ต้องการ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วให้นักเรียนกดตกลง พื้นหลังแบบที่ 2 ก็คือจากกล้องนะครับ นักเรียนสามารถถ่ายภาพได้เลยนะครับ พื้นหลังแบบที่ 3 คือการเลือกจากคลังภาพ นักเรียนสามารถเลือกรูปจากโทรศัพท์มือถือของนักเรียนได้เลยนะครับ ว่าต้องการที่จะเอารูปแบบไหนมาทำพื้นหลังของนามบัตรของเรา พื้นหลังตัวที่ 4 คือสีนะครับ เป็นสีพื้นหลังธรรมดาเลยนะครับ อย่างเช่นสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ เป็นสีที่นักเรียนนะครับกำหนดเองได้นะครับ เป็นสีพื้นสีเดียว พื้นหลังแบบสุดท้ายคือพื้นหลังแบบไล่ระดับสีนะครับ นักเรียนสามารถไล่ระดับสีตั้งแต่ 2 สีเป็นต้นไป ในตัวอย่างนักเรียนสามารถเลือกสีได้นะครับ ถาดแรกครูเลือกเป็นสีแดง ถาดที่2นะครับครูเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นไล่จากสีแดงไปสีเหลือง นักเรียนสามารถเพิ่มอีกสีได้ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการเพิ่มเป็นสีฟ้ากดตกลงเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะเป็นดังตัวอย่างที่นักเรียนเห็นครับนักเรียนเลือกสีสำหรับการไล่ระดับสีเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการไล่ระดับสีมันมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือไล่จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง แบบที่2นะครับจากรัศมีตรงกลางออกไปด้านนอก แบบที่3นะครับเราสามารถเลือกแบบไล่แบบ3มิติได้ครับ เมื่อเราได้พื้นหลังแล้วจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ มาต่อกันด้วยเมนูที่2นะครับเป็นเมนูป้ายนะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนไอคอนหรือว่าตาสัญลักษณ์เกี่ยวกับร้านของเรา นักเรียนดูว่านักเรียนทำเกี่ยวกับร้านอะไร ถ้าเกิดครูทำเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะครับ ครูเพิ่มรูปถ้วยกาแฟเข้ามา รูปถ้วยกาแฟสามารถทำอะไรได้บ้าง 1. เคลื่อนย้ายนะครับ 2. ปรับขนาดอยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนนะครับ มีความทึบนะครับ มีความแน่นนะครับ หรือว่าเปลี่ยนสีได้นะครับ นักเรียนสามารถกำหนดหรือว่าสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไม่ต้องการคลิกที่รูปภาพแล้วคลิกที่ถังขยะนะครับ มาดูที่เมนูถัดไปคือเมนูไอคอนจะประกอบด้วยไอคอนทั้งหมด4สี สีดำ สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีทีมนะครับ มาดูสีดำนะครับ ลักษณะของสีดำ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีรูปบ้านนะครับ รูปซองจดหมาย สีขาวครับ มีรูปคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นธีมนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นสีนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นักเรียนสามารถเลือกตามใจชอบที่นักเรียน ต้องการใส่สำหรับขั้นตอนการใส่ไอคอนลงในนามบัตรให้นักเรียนไปที่เมนูไอคอน หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกสีก่อนว่านักเรียนต้องการที่จะใส่สีอะไร ในตัวอย่างของครูต้องการที่จะใส่สีขาวนะครับสำหรับข้อมูลที่ครูจะใส่ลงในนามบัตรมีอะไรบ้าง 1 นะครับ ชื่อนามสกุล 2 ที่อยู่ 3 เบอร์โทรศัพท์ 4 นะครับ อีเมล 5 จุดเช็คอิน หลังจากที่เราใส่ไอคอนครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะปรากฏไอคอนบนนามบัตรของเรานะครับ ดังตัวอย่างบทในภาพครับ มาที่เมนูข้อความนะครับในแอปพลิเคชัน เมนูข้อความนี้คุณสมบัติก็คือ พิมพ์ข้อความลงในนามบัตรนะครับ ในตัวอย่างของครู ครูพิมพ์เป็นชื่อนามสกุลของครูนะครับ เมื่อนักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะปรากฏ ตัวอย่างนะครับ ข้อความที่เราพิมพ์ลงไป นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ สามารถนะครับทำเอฟเฟกต์ให้กับข้อความหรือว่าชิดซ้ายชิดขวาจัดกึ่งกลาง เมื่อนักเรียนนะครับพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะปรากฏดังตัวอย่างนะครับสำหรับการแก้ไขข้อความไปเมนูถัดไปนะครับ ก็คือเมนูแก้ไข ถ้าเกิดนักเรียนต้องการที่จะแก้ไขข้อความเมื่อสักครู่นี้ให้นักเรียนจิ้มเข้าไปที่ข้อความนะครับ เลือกคำว่าเมนูแก้ไขข้อความนักเรียนสามารถแก้ไขนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้นะครับ หรือว่าความทึบของสีนะครับ ดังตัวอย่าง เมื่อนักเรียนใส่องค์ประกอบนามบัตรของนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขตามความเหมาะสมได้ มาถึงเมนูสุดท้ายเมนู QR Code นักเรียนสามารถใส่ QR Code ลงในนามบัตรของนักเรียนได้ ในตัวอย่างนะครับครูใส่นะครับ URL ของเว็บไซต์ของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี www.srbpoly.ac.th นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดตกลง เมื่อนักเรียนกดตกลงแล้วจะปรากฏ QR Code นะครับที่สามารถใช้งานได้จริง เมื่อนักเรียนทำนามบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถบันทึกไฟล์ได้ที่มุมบนขวามือของแอปพลิเคชัน นามบัตรที่นักเรียนจะได้นะครับ จะไปบันทึกอยู่ที่อัลบั้มในโทรศัพท์ของนักเรียน มาดูเมนูที่ 2 ก็คือเมนูการ์ดของฉัน จะแสดงตัวอย่างที่เราเคยทำนามบัตรมาในแอปพลิเคชันนี้ เมนูที่ 3 ของแอปพลิเคชัน คือเมนูเทมเพลตนะครับ จะเป็นเทมเพลตที่สำเร็จรูปเราสามารถเลือกเทมเพลตให้เหมาะกับกิจการหรือว่าหน่วยงานของนักเรียนได้ อย่างเช่น หน่วยงานเกี่ยวกับ โรงงานนะครับ หน่วยงานเกี่ยวกับร้านถ่ายรูป หน่วยงานเกี่ยวกับร้านเสริมสวย นักเรียนสามารถเลือกได้ครับ เมนูการ์ดทันทีเป็นเมนูสุดท้ายของแอปพลิเคชันนี้ครับ นักเรียนสามารถใส่รายละเอียดของนักเรียนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล อีเมลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าที่อยู่นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนกดคำว่าแสดงบัตร จะปรากฏนามบัตรนะครับสำเร็จรูปที่นักเรียนสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งแต่ละนามบัตรนะครับ ก็ให้นักเรียนเลือกตามความเหมาะสม หรือว่าตามความสวยงามที่นักเรียนชื่นชอบนะครับ
สำหรับวันนี้ในการเรียนออนไลน์ ในเรื่องการทำนามบัตรในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนใน สัปดาห์นี้นะครับเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้ที่ทางข้อความหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ